ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเราคุยกันไปเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ต่างประเทศนะคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ มีวันครบรอบสงครามใหญ่ๆระดับโลกเกิดขึ้นมา2สงครามด้วยกันเราคุยเรื่องสงครามโลกครั้งที่2กันไปแล้ววันนี้เราจะมาคุยเรื่องของสงครามเวียดนามกันบ้างดีกว่าครบรอบ40ปีผลที่เกิดขึ้นจากสงครามครั้งนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างวันนี้ดิฉันอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวันโนอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
40 ปีของสงครามที่ไม่มีใครชนะ
ครับ ครับ
ถูกไหมคะอาจารย์เป็นสงครามที่ไม่มีใครชนะ
ครับ แต่ผมว่าเวียดนามเขาบอกเขาชนะ
เหรอคะเพราะว่าอเมริกายึดเขาไม่ได้
นะเวียดนามเขาบอกเขาชนะนะครับเพราะอเมริกาต้องถอนทัพไปนะครับ
ไม่แต่ถ้าดูผลปัจจุบันก็คือคนเวียดนามที่ได้ผลจากฝนเหลืองเนี่ยมหาศาล
ยังคงมีอยู่ยังคงมีอยู่นะครับครับ
มหาศาลมากเนี่ย เลยไม่รู้ว่าตกลงใครชนะใครแพ้
บางคนก็แท้งบางคนก็อะไรต่างๆนะครับแต่อย่างน้อยเขาก็คือเข้ารวมประเทศได้ก่อนหน้านั้นเข้ารวมไม่ได้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์ ถูกต้อง ค่ะค่ะ
สงครามเสร็จสิ้นลงในวันที่ 30 เมษายนของปีคศ
ค่ะ
1975 ผมยังจำภาพดีเพราะดูทีวีเนี่ยในวันนั้นเนี่ยนะครับ
อ๋ออาจารย์ยังทันอยู่ใช่ไหมคะ
นะครับท่านดูนะครับมานะครับ
40 ปีที่แล้ว
ไม่ต้องบอกนายอายุเท่าไหร่
<laughs> เป็นอาจารย์แล้วใช่ไหมคะตอนนั้น
นะ
สอนหนังสือยังคะ
ไม่ตอนนั้นกำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ที่อเมริกานะครับก็เห็นภาพเลยนะครับ
อ๋อค่ะจ้ะอุ้ยอาจารย์ต้องเห็นบรรยากาศคนอเมริกันตอนนั้นเนี่ยคะ
ครับ ครับใช่ครับแล้วก็มันเป็นข่าวเรียกว่าทั่วทั้งประเทศเลยนะครับก็คือรถถังของเวียดนามของเวียดกงนะครับซึ่งเขายึดจากเวียดนามใต้นะครับตะลุยผ่านนะครับเมืองเข้าไปที่ทำเนียบประธานาธิบดีของเวียดนามใต้แล้วก็พัง
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ประตูนะครับเข้าไปแล้วก็ไปยกไปเอาธงลงนะครับแล้วก็เอาธงของเวียดกง
ธง เอาธงอเมริกันลง
ลงใช่นะครับนั่นก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วธงเวียดกงขึ้น ธงเวียดกงก็คือคอมมิวนิสต์ถูกป่ะคะอืม
ใช่ครับก็เวียดนามเหนือร่วมกันกับกองกำลังที่อยู่ในเวียดนามทางตอนใต้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นอีก1ปีก็จะรวมประเทศนะครับแต่ในช่วง
ค่ะ
10 ปีระหว่างตั้งแต่ปี 1976 ถึงปี 1986 เนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์จ๋าเลยนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับก็ทำให้คนเวียดนามยังไม่ค่อยพอใจนะครับเพราะคนภาคใต้เขาเป็นทุนนิยมมาเป็นเวลานานแล้วนะครับก็เกิด
ค่ะธงแดง ค่ะ ค่ะค่ะ
boat people นะครับคนหลบหนีออกมาตายในทะเลบ้างนะมาขึ้นฝั่งไทยบ้างอะไรต่างอพยพหนีไปอยู่ไปอเมริกาบ้างไปอยู่ฝรั่งเศสบ้างหลายๆแห่งนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับพอกอร์บาชอฟซึ่งเป็นลูกพี่เขาเนี่ยนะครับ
ค่ะ อาค่ะค่ะอพยพหนีไป อเมริกา ฝรั่งเศสบ้างใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนแปลงนโยบายนะครับทางฝ่ายเวียดนามก็เริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เมื่อคอมมิวนิสต์ล่มสลายไปนะครับเวียดนามก็ยิ่งจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงอย่างมากเพื่อที่จะอยู่รอดได้ในโลกปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปี
เปลี่ยนนโยบายอะฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะดำรงอยู่ให้ได้ ค่ะ
1995 เวียดนามก็มาเป็นสมาชิกของอาเซียน
อะฮะ
นะครับนั่นก็คือความเปลี่ยนแปลงแต่ณวันนี้นะครับเวียดนามเขาก็เจริญพอสมควรทีเดียวเพียงแต่ว่านะครับก็มีปัญหาอยู่พอสมควรก็คือปัญหาเรื่องการคอร์รัปชันอะไรต่างๆนะครับรวมทั้ง
อืม
ผลจากสงครามนะครับสงครามจากเวียดนามไม่ว่าจะเป็นการที่อเมริกาเอาสารเคมีไปโปรยนะครับ
เวียดนาม เขาเรียกอะไรนะคะอะไร yellow
orange
orange อะคะ
ครับเป็น orange chemical เนี่ยนะครับเป็นสารเคมีที่จะทำให้ใบมันร่วงเลยครับเพราะว่าพวกเวียดกงเนี่ยอาศัยป่านะครับอาศัยป่าเป็นที่ซุ่มซ่อนนะครับ
เป็นสะเขาบอกว่า ใบไม้ร่วงเออใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็รบกับอเมริกาอเมริกาก็ไม่
โปรย
ก็โปรยสารเคมีเนี่ยนะครับต้นไม้โกรนหมดเลยนะครับเพื่อจะได้หาตัวนะครับแต่ถึงจะหาตัวเจอก็ทำอะไรไม่ได้เพราะพวกนี้นะขุดอุโมงค์อยู่นะขุดอุโมงค์อยู่นะครับ
ค่ะ อืม มุดอยู่ในรูค่ะค่ะค่ะ
ถ้าคุณหญิงโอเค
เดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้อาจารย์เล่าให้ฟังนะสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
ครับ ครับ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ CLA E Coupe SLK E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
S-Class รุ่นใหม่คันนี้ ก็มีให้ทดลองขับด้วย น้องพิมพ์กับคุณตาทดลองแล้ว ชอบมากเลยณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 02 945 4555 และที่ซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ทึ่งมาก ๆ ครับ กับไซโจเดนกิที่คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ ๆ Intelligent Inverter โดนใจจริง ๆ สามารถบอกค่าไฟที่ใช้ในแต่ละวัน และถ้าบังเอิญแอร์เสียไม่ต้องห่วงครับ เช็คแก้ปัญหาได้ทันทีเลย แม้ผมไม่อยู่บ้านสบายใจได้เลยครับ ภูมิใจไซโจเดนกิแอร์คนไทยคนแรกส่งขายญี่ปุ่น วันนี้เราต้องมาสนับสนุนคนไทยอย่างจริงจัง เพื่อประเทศของเรานะครับ
ไซโจเดนกิ
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนา
เพราะทุกอย่าง
สินค้าของเราให้มากขึ้น
ในบ้าน
แล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
เราห่วงใย
คุณว่าความสุขและความมั่นคงในชีวิตเริ่มต้นที่ไหน ออม ขยันเรียนรู้ หมั่นฝึกฝน มั่นคง มุ่งมั่นพัฒนา และต่อยอดความสำเร็จ ประหยัดมีน้ำใจและใช้จ่ายอย่างฉลาด ความสุขและความมั่นคงในชีวิต เริ่มต้นที่การออม ธนาคารออมสิน มั่นคง จริงใจ รับใช้ประชาชน
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
เชิญชมคอนเสิร์ตทีวี 3 สัญจร ณ ลานสหกรณ์การเกษตรอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี ในวันศุกร์ที่ 29 พฤษภาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป
การแข่งขันฟุตบอลที่มีคนทั้งโลกตั้งตาคอย กับสุดยอดทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลที่อัดแน่นไปด้วยนักเตะระดับโลกจากทวีปยุโรป ที่พร้อมจะมาบรรเลงเพลงลูกหนัง ให้คนทั้งโลกได้ตะลึง กับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 2016 รอบคัดเลือกรอบแรก ชมสดผ่านช่อง 3 Original ช่อง 3 Family ช่อง 13 ช่อง 3 SD ช่อง 28 และรับชมความคมชัดสูงที่ช่อง 3 SD ช่อง 33
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับสงครามเวียดนามนะคะ เรื่องราวผ่านมา 40 ปีแล้วแต่ว่าสิ่งที่มันยังหลงเหลืออยู่ก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นมาจากการสู้รบที่อเมริกาใช้ฝนเหลืองถูกไหมคะอาจารย์อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไปดู
ครับ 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 ครับ
ในที่เกิดเหตุมาถูกไหมคะอาจารย์
ผมก็ไปที่เวียดนามทางตอนใต้นะครับแล้วก็ไปดูอุโมงค์นะครับอุโมงค์นะครับคือเขาโปรยตลอดตั้งแต่เส้นขนานที่17
ค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่เขาโปรย ฝน
องศาลงมาเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งแบ่งนะครับเพราะตรงนั้นมันเป็นป่าเขามากนะครับแต่ตอนนี้ต้นไม้ก็เริ่มขึ้นมากขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อา
แต่มันก็ยังมีฝนเพราะว่ามันก็40 กว่าปีแล้วนะครับฝนมันก็ชะลงไปต่างๆแต่มันก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ
มันก็ชะไปแต่มันก็ลงทะเลลงอะไรเนาะ ลงน้ำลงดิน
ผมได้มีโอกาสไปดูอุโมงค์นะครับที่เรียกว่าอุโมงค์กูจีนะครับไม่ใช่จูจีนะอุโมงค์กูจีนะครับ
ค่ะ ค่ะ กูจี
ซึ่งอยู่ใกล้ทางตอนใต้นะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายเวียดกงเนี่ยเขาจะบุกเข้าไซง่อนนะครับอุโมงค์นี้ลึก3ชั้นนะครับแต่
ค่ะ ค่ะ โอ้ 3ชั้นเลยเหรอคะ
ผมลงไปแค่ชั้นเดียวนะครับเพราะอากาศไม่ค่อยมีหายใจแล้วมันก็แคบมากเลยนะครับคนเนี่ยคือคนเวียดนามตัวเล็กๆเราก็รู้อยู่แล้วนะครับก็ลงไปได้นะครับ
โอ้โฮคนเขาอดทนมากเลยเออ ค่ะค่ะ ค่ะ
เวียดคนอเมริกาเนี่ยทหารอเมริกาไปถึงก็ติดแน่ครับเลยนะครับผมก็ลงไปแล้วก็คนที่นำทางไปเนี่ยก็เป็นทหารเวียดกงนะครับ
ไม่ได้มันติดเออๆค่ะ อา
ผมเนี่ยเป็นคนตามเขาเป็นคนแรกเลยนะครับเพราะว่ากลัวหลงในนั้นนะครับแล้วกลัวจะออกไม่ได้นะครับ
ค่ะ <chuckles> ยังหลงได้เหรอคะ
อ้าวนะครับมันช่องเดียวแต่มันมีทางเลี้ยวหลายทางใช่มีทางแยกหลายทางนะครับเดี๋ยวเราหายใจไม่ออกด้วยนะครับปรากฏว่าผมตามเข้าไปเนี่ยนะครับเขาเนี่ยนะครับคลานเร็วมากเลยนะครับผมเนี่ยตะกุยสี่เท้าเลยนะครับเนี่ยตามเข้าไปให้ทันนะเพราะกลัวจะหลงไงเพราะว่าเขาถือไต้อยู่อันหนึ่งนะครับแล้วมันวิ่งไปอย่างรวดเร็วทั้งที่แต่ผมว่าเขาชำนาญอยู่แล้วนะครับเราก็ตะกุยตามเข้าไปนะถึงเขาแต่เขายังไปคอยเราอยู่นะ
มันเป็นช่องเดียว มีทางแยกอ๋อ ค่ะ อา อ๋อ เหรอคะ อาๆค่ะๆ ชำนาญอาชำนาญ อา <chuckles>
ถ้าเขาไม่คอยเราเนี่ยเสร็จแน่เลยนะครับแล้วก็คนนักศึกษาอื่นที่ไปกับผมด้วยเขาก็ตามกันมานะครับ
ค่ะๆ โอ้โฮได้บรรยากาศเลยเนาะว่าสมัยก่อนทหารเขาอยู่ยังไงเออ
แล้วมันมืดตื้อๆเลยนะแล้วมันมืดตื้อๆเลยนะครับนั่นแต่แล้วก็ไม่ค่อยมีอากาศหายใจแต่เขาคงจะคุ้นนะคนผอมๆก็ไม่ต้องใช้ออกซิเจนมากอะไรทำนองนี้นะครับอันนั้นก็เป็นแล้วมีทางออกได้หลายทาง
ค่ะ อาๆค่ะๆมันถึงทำให้อเมริกันไม่สามารถจะเอาชนะเวียดกงได้
นะครับ เขาถึงทิ้งแต่ตรงนั้นมันเป็นดินเหนียวมากเลยนะครับตรงนั้นเป็นดินเหนียวมากเลยนะครับแล้วก็ขุดกันมาหลายสิบปีทีเดียวนะครับไม่ใช่เพิ่งจะเริ่มขุดนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจในการดู
อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ เพราะฉะนั้นโรยไอ้สารเคมีมาไม่ได้ทำร้ายทหารเวียดนามสักเท่าไรแต่ไปทำร้ายชาวบ้านที่เขาอยู่นะ
ผมก็คิดว่าทหารก็คงจะโดนบ้างแต่อาจจะน้อยกว่าชาวบ้านนะครับชาวบ้านเพราะชาวบ้านก็กำลังไปทำนาอย่างเงี้ยมันก็โปรยลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
น้อยกว่าชาวบ้านอะเออ ค่ะค่ะ ถ้าดูภาพจากที่ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวรอยเตอร์ที่ถ่ายเก็บเอาไว้จำนวนหลายสิบภาพเนี่ยจะเห็นร่องรอยของความเสียหายที่
ครับ ครับ ครับ
คนเป็นปัญญาอ่อนพิการ
หรือลูกที่ออกมาพิการอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
คือพ่อแม่เนี่ยไม่เป็นเพราะว่ารับสารมาอยู่ในร่างกายแต่พอมีลูกมีหลานเนี่ย
ครับ ถูกต้องนะครับ ครับแต่มันก็อาจจะเป็นโรคอะไรต่างๆเกิดขึ้นโรคมะเร็งอะไรต่างมันก็อาจจะมีหลายอย่างนะครับนะครับ
ส่งไปหมดเลย ก็มันก็ต้องมาจากสารเคมีผิดปกติ
ครับก็สารเคมีครับอันนี้อันครับ
เหล่านี้นะคะอาจารย์แล้วก็ฟ้องร้องอเมริกาก็ไม่ได้มันเป็นภาวะสงครามฟ้องร้องบริษัทที่ผลิตยาพวกนี้ก็ไม่ได้
อเมริกาเขาก็บอกว่าเขาก็พยายามให้เงินช่วยเหลือแต่ก็ ไม่ได้แก้ไขอย่างเต็มที่นะครับก็คงจะอย่างนั้นนะครับอะไรทำ
เขาก็คงเห็นว่าเป็นคอมมิวนิสต์อยู่เขาก็ไม่อยากจะได้ช่วยอะไรมาก
ครับ เพราะฉะนั้นในแทบทุกสงครามในอเมริกาก็ใช้เทคโนโลยีนะครับแทบทุกแบบเลยในการทำสงครามไม่นะครับไม่ว่าจะเป็น
นะในการเอาชนะ
ในอัฟกานิสถานหรือว่าที่อื่นๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผมคิดว่าสงครามนี้มันก็ให้บทเรียนนะครับว่า
อา ค่ะ
คือด้วยกำลังใจนะครับของคนเวียดนามเนี่ยสามารถเอาชนะได้นะครับอเมริกาซึ่งมีเทคโนโลยีค่อนข้างสูงอเมริกาเลยกลายเป็นโลกที่เรียกว่าเวียดนามซินโดรมโลกกลัวทำสงคราม
ค่ะ อา อ๋อเหรอคะ
นะครับ หลังจากนั้นอเมริกาไม่ค่อยกล้าทำสงครามเพราะทำแล้วแพ้นะครับแล้วก็
นี่ขนาดกลัวแล้วเหรอคะ
แพ้เวียดนามนะครับแต่นะครับหลังจากนั้นอีก
ยังมี
20 ปีในสงครามอ่าวเปอร์เซียนะครับสงครามอ่าวเปอร์เซียเนี่ยนะครับเขาทำสงครามและเขาชนะ
หาย ใช่สงครามอ่าวเปอร์เซียก็มา อ๋อก็ฮึกเหิมขึ้นมาอีก
นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีเขา
อืม
พัฒนาขึ้นมาอย่างมากทีเดียวนะครับมีความแม่นยำอย่างมากทีเดียวพอชนะปั๊บฮึกเหิมในสมัยของบุชเนี่ยนะครับฮึกเหิมอย่างมากเลยคิดว่าทำสงครามในอัฟกานิสถานก็ต้องชนะทำสงคราม
ค่ะ อา
ในอิรักก็ต้องชนะชนะจริงแต่นะครับแต่เสียหายมหาศาลแล้วก็สันติภาพก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ
แต่ อา เสียหายมหาศาล สมัยบุชนี่โหดร้ายมากให้ทหารใช้วิธีการโหดเหี้ยมกับเชลยศึกสุด
สันติภาพก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่อเมริกาควรจะคิดว่าทำยังไงจะสร้างสันติภาพที่สถาพรแทนที่จะทำสงครามนะครับ
ๆเออ ค่ะๆ เนี่ยนะต้องเป็นบทเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยต้องสามารถเอามาเรียนรู้ได้นะคะว่าสงครามไม่เคยให้ผลดีกับใคร
ครับ อือฮึ ใคร
แล้วสงครามที่สู้รบกันกับ
นะครับ
คนที่เขาเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเพื่อเขาปกป้องบ้านเขาแล้วมัน
อือฮึ อืม ครับ และที่สำคัญก็คือชาวบ้านที่ไม่รู้อิโนอิเน่เนี่ยนะครับนี่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จะต้องคำนึงอยู่ตลอดเวลาเข้าสงคราม
โอ้โฮเสียหายมาก ไม่รู้เรื่องใช่ค่ะ ใช่
มันไม่ยากหรอกนะครับแต่ออกจากสงครามเนี่ยยากที่สุดนะครับ
แต่ตอน ยากที่สุดเลยใช่ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆได้ ข้อคิดหวังว่าคนที่อยู่ในระดับที่ต้องพิจารณาเรื่องพวกนี้คงจะนะได้เข้าใจความรู้สึกได้ติดตามประวัติศาสตร์เรื่องราวประวัติศาสตร์เป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะคะทำให้เราเดินถูกทางหรือผิดทางได้ทีเดียววันนี้ขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวรรณโนอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มากขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ต้องคิดครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันค่ะแล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าค่ะวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ ใครอยากมีเงินเก็บ วันนี้เด็กคิดเด็กทำมีทิปเด็ดในการเก็บเงินให้อยู่หมัด จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ 1. พอได้แบงค์ใหม่เอี่ยมมาให้แยกเก็บเอาไว้ แต่ถ้าเป็นแบงค์500 แบงค์พันก็อาจจะลำบาก ให้เก็บเป็นแบงค์ย่อยก่อนก็ได้ เดือนหนึ่งเราอาจเก็บได้หลายบาททีเดียว 2. ให้คำนวณว่าในแต่ละวันเราใช้จ่ายเท่าไหร่ มีค่าอะไรบ้าง แล้วแยกใส่ถุงเป็นประเภท จะช่วยให้จัดการเงินได้ดีขึ้น 3. เก็บเงินสำหรับเป้าหมายพิเศษไว้ต่างหาก เช่น อยากไปเที่ยวไหน อยากได้กระเป๋าใหม่ หรืออะไรก็ตามที่ไม่ได้เป็นใช้จ่ายประจำ ให้เก็บเงินใส่กระปุก แปะป้ายให้ชัดเจน แค่นี้ก็ไม่ต้องเบียดเบียนเงินส่วนอื่นแล้ว ไม่ยากเลยนะคะ ลองไปทำกันดู แต่สำหรับเด็กๆ อาจนำเงินที่เหลือจากค่าขนมมาหยอดกระปุก นานๆไปจำนวนเงินที่ได้อาจจะมากจนเรานึกไม่ถึงเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะจบ